สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมการติดตั้งกระถางต้นไม้แนวตั้ง iGreenwall แบบง่ายๆนะคะ บริเวณสระน้ำค่ะ กระถางต้นไม้แนวตั้ง iGreenwall ผลิตจากโพลีพรอพิลีนผสมสารกัน UV อายุการใช้งานนะคะเป็น 10 ปีเลย เราออกแบบมาเพื่อสวนแนวตั้งโดยเฉพาะค่ะ ในขณะที่ด้านนอกเนี่ยสัมผัสกับแดดร้อนแดดจัดและแสง UV นะคะ แต่ด้านในเราจะสัมผัสกับความชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ พลาสติกทั่วไปจะทำให้กระถางเนี่ยผุก่อน แต่กระถางต้นไม้แนวตั้งของเรารับรองได้เลยค่ะว่าเหนียวแน่นหนึบอยู่ใช้งานนานปีจนลูกค้าเบื่อกันไปเลยทีเดียวจ้า นอกจากความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้แล้วนะคะ ระบบรดน้ำของเรายังประหยัดมากๆอีกด้วยเพราะว่าเราใช้ระบบรดน้ำแบบ Overflow ค่ะ จะใช้เวลาเพียงแค่ 3 นาทีนะคะ น้ำก็จะไหลทั่วถึงทุกกระถางเลยจ้า